จะบอกคุณผู้ชมว่ามีเงินอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้จะหากินเขาได้ง่ายๆนะจ๊ะ เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาออกผลให้กินแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
ต้องรอ
ค่ะ
พูดถึงผลไม้ที่อยู่ทางภาคใต้อย่างจำปาดะ
ฮะ
เออ
เออเคยกินกันหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะไม่เคยดิฉันไม่
คล้ายๆขนุนใช่ไหม
เออเพราะว่าดูหน้าตาเนี่ย
เคย ค่ะ แต่รู้ว่ามันคล้ายๆขนุน
มันมันจะคล้ายๆมันขนุนเขาบอกอย่างนี้ไม่เคยกิน
ค่ะ
เออ
เหมือนกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสตูลเนี่ยยิ้มออกหน้าบานเลย ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปขายในโลกออนไลน์ ราคาพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
ค่ะ
โอ้โห
อืม
ไม่ธรรมดา เชื่อว่าชีวิตนี้หลายคนก็ยังไม่เคยชิมจำปาดะนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามันออกผลเนี่ยปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น นิยมปลูกเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ ประกอบกับจำปาดะเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีเขาบอกว่ากลิ่นมันจะฉุนเป็นกลิ่นฉุนเฉพาะตัว
อืม ครับ
บางคนแค่ได้กลิ่นก็ว้ายไม่เอาดีกว่าโบกมือลานะคะ
เออ
หรือว่าถึงขั้นวิงเวียนศีรษะเลย ส่วนใครที่บอกว่า เอ๊ะพอไปกินแล้วลิ้มชิมรสแล้วบอกว่าอุ้ยมันอร่อย โดยเฉพาะจำปาดะพันขวัญสตูล ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวผลใหญ่เปลือกบางเนื้อหนา เนื้อแห้งไม่เละ
อา นี่ไง
เนื้อเนี่ยอู้นี่ไงเขาเป็นญาติกับขนุนจริงๆด้วยนะคะ
ใช่ ๆ ๆ
เนื้อสีเหลืองส้มให้รสหวานมันกินสุกเนี่ยอร่อย นายเราเศษตาเดอินเจ้าของสวนจำปาดะที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลเนี่ยเปิดเผยเลยบอกว่าปีนี้เนี่ยถือเป็นปีทองยิ้มออกหน้าบานเลยเพราะว่าจำปาดะขายได้ราคาสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปี แล้วก็ทยอยออกผลให้เก็บต่อเนื่อง ตลาดส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดภาคใต้ของไทยค่ะ แล้วก็ส่งไปขายที่ประเทศมาเลเซียจำหน่ายที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปขายในทางออนไลน์เนี่ยนะจะเพิ่มเป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลย หนึ่งลูกจะมีน้ำหนักประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัมลองคำนวณเล่นๆ ถ้าขายในออนไลน์โลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกหนึ่งก็
อืม
หกร้อย
ครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดา แพงไปกว่าทุเรียนอีกหรือเปล่าเนี่ย จำปาดะเป็นผลไม้เนื้อนิ่มค่ะ ใช้มีดกรีดขั้ว แล้วก็ใช้มือออกแรงแบะเปลือกก็สามารถแกะกินได้นะคะ นอกจากจะกินผลสดแล้วเนี่ย เอาไปทอดกรอบก็ทีเด็ดเหมือนกัน ทำเป็นขนมหม้อแกง ขนมเค้กจำปาดะนะคะ ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะทำเป็นจำปาดะกวนสรรพคุณของจำปาดะเขาบอกว่าวิตามินเอสูงสูงอ่ะ
ครับ
บำรุงสายตาเป็นยาระบายอ่อนๆ เปลือกเนี่ยช่วยรักษาโรคมาลาเรียนะคะ ส่วนเมล็ดก็สามารถนำไปต้มเกลือ
อืม
กินแล้วก็ช่วยขับน้ำนมในสตรีที่ เพิ่งคลอดน้องด้วยโอ้
ครับ
ค่ะ
สรรพคุณเขาเยอะแยะนะคะอยากลองชิมเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ